บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพระเกศเสวยอายุนะครับ พระพุทธรูปปางสมาธิเพชรนะครับ นี่ก็จะเป็นบทสวดมนต์บูชาพระประจำวันอาทิตย์ พระพุทธรูปปางถวายเนตรนะครับ นี่ก็จะเป็นบทสวดมนต์บูชาพระประจำวันจันทร์ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ นี่ก็จะเป็นบทสวดมนต์บูชาพระประจำวันอังคาร พระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพุธกลางวันนะครับ พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรครับ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพฤหัสบดี พระพุทธรูปปางสมาธิครับ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันศุกร์ พระพุทธรูปปางรำพึงครับ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันเสาร์ พระพุทธรูปปางนาคปรกครับ อ๋อ และนี่นะครับ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพุธกลางคืนนะครับ พระพุทธรูปปางป่าเลไลยก์ครับผม